เดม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  สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเบบเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง 5 แชมเปี้ยนที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้ครับผม Ezreal นะครับคือแชมเปี้ยน ADC ที่ค่อนข้างโกงมาก โคตรพ่อโคตรแม่โกงเลยก็ว่าได้ครับผม เขาทั้งมี skill ที่สามารถหลบหลีกพวก jungle หรือตัวล้วงได้ แล้วก็มี skill ที่สามารถสร้าง damage ได้อย่างมหาศาลสุดๆทำเอาแชมเปี้ยนสายแทงต้องร้องจ้ากันเลยทีเดียว คือมันแรงมากเลยเว้ย ยิ่ง late game ยิ่งโคตรแรง ไหนจะ ultimate ที่แบบยิงโคตรพ่อโคตรแม่ไกล แถมแรงมากด้วย ถ้าเกิดโดนเข้าไปบอกเลยว่ามีตาย ตายเหมือนในคลิปเพนต้าบูมอะผมบอกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงจะมาบอกถึง 5 แชมเปี้ยนที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้ แต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ บวกกับที่แชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ย มันต้องใช้ทักษะที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร ถ้าเกิดมีทักษะหรือ skill play ที่ดี ผมบอกเลยว่ากด Ezreal ได้สบายๆเลยจ้ะ แชมเปี้ยนตัวแรกที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้นะครับก็คือ Blitzcrank ครับผม Blitzcrank คือ support ที่โกงมากเป็นตัว meta เลยก็ว่าได้ เพราะเขามี skill ดึงที่แบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเลย ถ้าเกิดดึงโดนมีร้องอ่ะ มีร้องหาแม่แน่นอน แถมตัวเขาเนี่ยมี skill ต่อยด้วยนะ skill ต่อยทำให้แชมเปี้ยนนั้นลอยขึ้นฟ้าได้ว่าง่ายๆตัวของมันเนี่ยมี skill CC อยู่ 2 skill เลยทีเดียว ถ้าเกิดดึงโดนปุ๊บก็ต่อยเสยคางขึ้นทันที Ezreal แทบจะไม่ขยับ แต่มันก็มีเงื่อนไขตรงที่ว่าตัวมันเนี่ยไม่มี damage ไง มันเป็น support ไง เพราะฉะนั้นตอนที่จะดึงเนี่ยเราควรที่จะมีตัว damage ยืนอยู่ข้างๆเราด้วย อย่าง ADC เอยหรือไม่ก็ mid lane เอยหรือไม่ก็ jungle อะไรเงี้ย ขอ confirm เลยว่าถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ข้างๆแล้วดึงโดนเนี่ย Ezreal มีตายจ้ะ ต่อมาแชมเปี้ยนตัวที่ 2 นะครับมาสเตอร์ยีถามว่าทำไมมาสเตอร์ยีเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้ ผมมองว่ามาสเตอร์ยีเนี่ยเป็น jungle ที่มีความว่องไวสูง พอเขากด ultimate ปุ๊บความเร็วเขาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพิ่มขึ้นเร็วมาก บวกกับการที่เขามี skill หนึ่งที่สามารถล็อกเป้าใส่แชมเปี้ยนได้อย่างอัตโนมัติเลย ถ้าหากเขาใช้ skill หนึ่งใส่ Ezreal แล้ว Ezreal พยายามที่จะหนี บอกเลยว่าหนีไม่พ้นครับผม เพราะว่า skill หนึ่งมันจะตามติด Ezreal ไปจนกว่าผลของ skill จะหมดครับ แถมเป็น skill ที่สร้าง damage ได้โคตรเยอะอะแต่ก่อนจะเข้า Ezreal เนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยว่าข้างๆตัว Ezreal เนี่ยมันไม่มีเพื่อนอยู่ ต้องหาจังหวะเข้าดีๆให้ได้ครับผม ถ้าหาไม่ได้ก็จบเลยจ้ะ ต่อมาแชมเปี้ยนตัวที่ 3 ที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้ก็คืออาริกแชมเปี้ยนสาย mage หรือ mid lane ครับผม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า มี damage ที่ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร แต่ skill ที่เป็นจุดเด่นของอาริกนั่นก็คือ skill charm ครับผมถ้าเกิดเธอ charm โดนเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า Ezreal นั้นหมดสิทธิ์หนีเลยทีเดียว เพราะวินาทีที่อาริกนั้น charm ใส่ Ezreal เธอสามารถกด skill damage ทั้งหมดยัดใส่ Ezreal ได้ในทันที และถึงแม้ว่า Ezreal จะมี skill หนีตัวอาริกก็มี ultimate ที่สามารถไล่ตาม Ezreal ได้ครับผมไล่ฆ่าได้อย่างสบายๆเลยครับแทบจะหมดทางหนีแถม damage ของอารินี่คือไม่ธรรมดานะเว้ยโดน skill ทั้งหมดเข้าไปเนี่ยมีร้องจ้ะต่อมาแชมเปี้ยนตัวที่ 4อาคาริกอาคาริกเป็นแชมเปี้ยนสาย assassin สามารถยืนเลนกลางก็ได้ หรือว่ายืนเลน Baron ก็ได้ ซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่า damage เธอครบเครื่องมากเผลอๆจะแรงกว่าอาริกด้วยซ้ำไป เธอเป็นตัวที่มี skill ไล่ฆ่าเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็น skill ultimate และ skill ที่ 3 ถ้าเกิด Ezreal พยายามที่จะหนีเนี่ย ตัวเธอสามารถใช้ ultimate ในการไล่ฆ่าได้นะเว้ย และถ้าเกิดใช้ skill 3ปาดาวกระจายใส่เข้าไป เธอสามารถกด skill 3ได้อีกทีเพื่อไล่ฆ่าได้อย่างสบายๆ แม้ว่าตัว Ezreal จะอยู่ไกลก็ตาม และถ้าเกิดสู้ไม่ไหว เธอก็สามารถปล่อยระเบิดควันได้ครับผม สามารถหายตัวไปได้อย่างไร้ร่องรอย ช่างเป็นตัวที่โกงเหลือเกิน ต่อมาแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้นะครับ นั่นก็คือแดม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  ทำอะไรของเราวะเนี่ย นั่นก็คือจินครับผม ตามจริงแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ย มันก็ไม่เชิงจะแก้ทาง Ezreal ได้แบบง่ายๆนะครับ มันเป็นตัวที่ต้องใช้ทักษะการเล่นที่สูงมากเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าถ้าเกิดยิงแม่นๆเนี่ยกด Ezreal ไม่ได้ง่ายๆแน่นอน ตัวจินเนี่ยมันเป็นแชมเปี้ยน ADC ที่มีระยะการยิงที่ไกลมาก ทั้ง skill 2 เอยหรือ skill ultimate เอยและมันสามารถใช้ skill 1ในการต่อเลือด Ezreal ได้ด้วยนะเว้ย ด้วยการใช้ skill เนี้ยใส่ minion ใช่ปะแต่ถ้าเกิดตัว Ezreal เนี่ยมันยืนใกล้ๆ minion เนี่ยปลอกกระสุนของ skill 1เนี่ยมันจะกระเด้งไปโดนตัว Ezreal ครับผมสามารถสร้าง damage ได้อย่างสบายๆ และพอมันใกล้ตายปุ๊บเราก็สามารถใช้ skill ultimate ในการไล่ยิงได้ แต่ขอย้ำว่าต้องใช้ความแม่นยำสูง ถ้าเกิดแม่นโคตรๆเนี่ยแก้ทางได้สบายเลยครับ แต่ถ้าเกิดไม่แม่นเนี่ยเตรียมโดนมันฆ่าเลยจ้ะ และนี่คือ 5 แชมเปี้ยนที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้ในความคิดของผมนะครับ ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแชมเปี้ยนที่สามารถแก้ทาง Ezreal ได้เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye.